ไปเจ๊ตามมาแล้ว
มา มาถึงเสร็จเขาก็ไม่อยากอยู่ไงเขาจะเดิน เราจะผูกยาก ถ้าเรามีอะไร ล่อตาล่อใจเขาก็จะ ตัวแรกเลย
ชื่นหิวน้ำแล้วชื่นหิวน้ำแล้ว นี่คาน ควานเอ็มนี่เหมาะแล้วกับอยู่กับบัวบานนี่
อุ้ย ไม่ได้หรอก
ทำไม
เอ้า โอ้
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไป เอาเจมาอยู่กับ ลูกๆอันแสนซนของเขากัน ไป
ไป ไปเลยตามไปดูนะครับ
เมื่อวานคุณตามาไถเอ่อ บริเวณหลังบ้านออกนะ
สิงห์เป็นคนสั่งการ
อ๋อ
คุณตายืนดู
อายืนดู แล้วผมไปไหนอะ
คุณไปไหนของคุณ คุณอยู่บ้านนี่
เขาจะเขาจะปลูกอะไรกันอะ
ฮะ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่รู้เลยกับเกษตรการ
เกิดการอีกแล้ว
ใช่เกษตรการจะทำโครงการอะไรก็ไม่รู้
เอ้า ท่อท่อมาแตกบ่
ฮะ
ท่อแตกไอ้นี่
ใส่
เนี่ย น้ำไหลไหม
น้ำไม่ไหลมั้ง
ฮะ
ก็หูกัน
เอ้า แล้วคนเข้าห้องน้ำยังไงไม่รู้ว่าน้ำไหลไม่ไหล
เมื่อเช้าก็ยังเมื่อคืนก็ยังอาบน้ำได้เลย
อ๋อแสดงว่าไม่ไหล
น้ำไหล
ฮะ
วันนี้เจ้าเจ๊เข้าบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้แดดแดดยังไม่ออกแรง วันนี้บรรยากาศดีมาก
โอ้
เอาเจ๊อ้าว เจ๊ท้องวะเสือ
โอ้ มา มา
ไปเจ๊ตามมาแล้ว
มา
เจ๊เดินมาแล้ว ตุ๊บตามตุ๊บตาม เจ๊เดินไปยิ้มไปครับเจ๊
มา มา
เดินไปหาลูกแล้ว สร้างมาบ่วันนี้
มาลูก มา
โอ้ยเสือเสือมืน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 
โอ้ มา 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 มา
มาดูบัว
อ่า
มา
เจ๊เจ๊เจ๊ถอยเจ๊ถอย
ถอย ถอย
นู่นของกินอยู่นู่นเจ๊ นี่เมื่อแม่มาหาลูก
มา
ลูกจะซ่าไหมครับ
บัวบานจะกลัวไหมบัวบาน
มา
บัวบานไม่กลัวหรอกครับ เดินตุ้มแต้มตุ้มแต้มไปละ อ่า โอเคเข้ามาได้แล้ว
เห็นไหมครับ เจ๊ไม่ได้กินผมหรอก ฮะ ดู นี่
อืมเจ๊ไม่ดื้อนะครับ เจ๊ไม่ดื้อแต่ดูสองเชือกด้านหลังดื้อกว่านะครับ
ดีกันละ
พี่น้องจะตีกันนะครับ ไม่ใช่ตีกันนะ หยอกล้อกัน โดยมีจานเอ็ม เป็นกรรมการ ระหว่างชื่นใจ วี เอส บัวบาน
อ่ะ เอาน้ำให้ มันถ้าสมมติเราไม่มีอะไรให้เขา ตรงนี้นะเดี๋ยวเขาจะ มาถึงเสร็จเขาก็ไม่อยากอยู่ไงเขาจะเดิน เราจะผูกยากถ้าเรามีอะไร ล่อตาล่อใจเขาก็จะ อยู่นิ่งๆเนี่ย
เราต้องมีของกินไว้ให้เจนะครับ
เจ๊ก่อนนะเจ๊ แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ชั้นหนึ่ง แห่งบ้าน ร้านคาดเขียว
โอเค
เดี๋ยวจะไปนั่งไก่หรือว่า
เย็น
โอ้จานเอ็ม
เอาน้ำให้ช้างกินก่อนนะ ตัวแรกเลยชื่อ
ชื่นหิวน้ำแล้วชื่นหิวน้ำแล้ว เอาน้ำให้ชื่นกินนะ
วัว บ้า ดื้อประจำ
ใครฝึกช้างผมอ่ะ
ดื้อประจำ
ไหน
ดื้อ
ดูคนฝึกช้าง
เอา
จานเอ็มฝึกช้างนะครับฝึกบัวบาน
ดื้อ มึน
อ๋อ
ลูกช้างยัง เอา
นี่คาน ควานเอ็มนี่เหมาะแล้วกับอยู่กับบัวบานนี่
โอ้ย ไม่ได้หรอก
ทำไม
เอา โอ้ มันไม่ค่อยดิบครับ
เสียงเร็วเสียงเสียง
กินก็ดิบเนาะ
ไม่กินปลา
เสียงเร็ว
ปลายางปลา
บานเสียงก่อน
เสียงแล้วเสียง สวัสดีครับ ยังเคี้ยวอยู่ครับอย่าเพราะว่าอย่าบังคับ
อ๋อ
เอาบานเลย
ทำไมจานเอ็มถือตะขอใหญ่กว่า ตัวเองครับ
ไหนมีลูกจริงมั้ ไม่ได้ถือครับพี่
เบอร์บักสิง
ลูกจริงไหม นี่
รูปสิง
อ๋อ
รูปบ่ อยู่ในอันนั้น
บัวบานอิ่มแล้วครับ
ไม่กอง
มามา มา มา มา
จานเอ็มคุณไม่กลัวบัวบานเหรอครับ
กลัวครับเดี๋ยวล่ามโซ่ไว้เลยไม่กลัวครับ
ทำ โอ้จานเอ็มไม่กลัวบัวบานครับ
อ๋อ
เอาคือบ่ให้ดีๆ
ไหนแล้วจำไม่หรอก
บ่จับดอก
บัวบาน อ๋อ อ๋อตอง อ่ะ อิ่มแล้วมั้งครับ
เอา ให้ดีๆคนแต่ละมืออ่อนเถอะ
อ๋อ อิ่มแล้วครับบัวบานอิ่มแล้วเดี๋ยวเก็บขยะต่อครับ
อาจารย์เอ็มจะไปเก็บขยะแล้วนะครับ
ทำงานต่อครับ
คนขยันแห่งปี
อืม
ยกให้จานเอ็มครับ
มา
เราเนี่ยมองชิมแล้วประกาศชิมแล้วนี่
เฮ้ย
ฮะ
เปลี่ยนของบัว
เอามา
บัวบานจะไปเล่นกับพี่ชื่น ใส่อยู่ว่าถุงมือ
ได้เอาความไม่เอา ตอนนี้เห็นถุงมือครับ
ชื่นยิ้มหรอมั้ง
บัว บัว
บัวบานกินน้ำแล้ว กินบ่น้ำ
บัว
บัวกินน้ำแล้วลูก
บัว
บัวบานกินน้ำแล้ว
มาดิมามา
บัวก็หิวครับบัว
มา มา
มาใต้ผม
บานกินน้ำแล้ว
มา มา มานี่แล้วมันมันสิเปื้อนแกะ มา เอ๊ะ
กินบ่ เออ กินบ่นั่นเสือ มีค่ายเหรียญ
ไม่หิวอ่ะ
บ่หิว บัวบานบ่หิว
ไอ้ชื่อมันกินไหววะ ฮะ
ชื่นกินน้ำเยอะ ระวังชื่นดึงสายยางเหรียญเด้อ
มันกินหน่อยชื่อเลย มา
กินน้ำ แล้วก็จะมาหยอกกันมัน
กินน้ำมาเจ๊ เจ๊
ดูพี่น้องคู่นี้
เจ๊
ดูเจ๊กินน้ำ เจ๊นิ่งเลยครับ เจ๊กินน้ำเจ๊ก็จะหลับแล้วนี่
ใช่ครับ
ขนาดกินเจ๊ยังหลับ เจ๊ยังฟินได้ขนาดนี้
เอาอะ
เอาให้อีกเออ
อิ่มแล้ว โอ้วันนี้แปดโมงสี่สิบครับเสร็จ มีคนมาเก็บอันนี้ให้ ไม่เป็นไร
ดูบัวบานก็ชื่นใจเล่นกันละ
ไปทางไหน
กิน
นะ
ไปทางไหน
ถ้าดีอะไร
ไปไหนบ่
ไปเดยูพีเอ็ม
มันคืออัน
เขาดูช้างดูผมทำไม
เอาเผื่อ เอฟ ซี อยากดูคนเนาะ
อันนี้มันมืดนะพุ่นมันมืด
ว่าเบิ่งเบิ่งจานเอ็มนะครับจานเอ็ม
เด้อ
โอ้โอ้โอ้
ดูดูดู
ตายคือตาย
ดูจานเอ็มจะเอามาได้ไหม
เหียง
ไปไม่ได้หรอ
ไปไหนวะไปล่างเอา ขยันให้เหงื่อออกทางรูขุมขน
ไปซอยจานเอ็มเสือ
ดีกว่าขี้เกียจแล้วยากจน
โอเค เออ ชื่น อย่าเด้อชื่น อย่าเด้อ
ปวดช้าง
เอารถคือเซ่เซ่
บ่ บ่เดียวเนาะ รถต่อเดียวเสียเนี่ย อะไร
จบเลย
จบเลย โอ้บนหลายเฮ็ดหยังเนาะบนหลาย
เฮ้ยเฮ็ดร่องเด้เฮ็ดร่องไว้ไว้ถ้าให้
วางยาบ่นี่
คือไปรอดเลย
เฮ้ย
เดียว
อันนั้นแค่เฮ็ดร่องไว้ให้รถแล่นไปเทข้างพุ่น
โอ้ยลองยางรถเล่นบ่เล่น เด้เข้าไปแล้วมันจมเลย
<laughs> อันใดจม
มันล่องแล้ว
เอาคือเอาเหล็กมานำ
นี่นี่เอ็มนี่
หืม
นี่เขาเฮ็ดไว้
อีหยัง
นี่
ตรงไหน
นี่เด้ร่อง
อีหยัง
นี่ร่อง เอา
อ่าชื่นชื่นชื่น
นะ
โอ้ย เจ้าไปเห็นโอ้ย
อีหยังดอกมันเปียกเนาะมันเปียกเนาะบัวบานเลยจน ห่างเบิดแล้วเนาะ
ร้านไม่ดีเว้ย
ฮะ
รถคือเซ่วะ
ฮะ
เฮ้ยเราจะเอาหญ้าให้เจ๊อีกลืมไป
เที่ยวมาตรงเนาะ
รถรถมันมีล้อรถมันมีล้อเดียวมันก็เลยเซครับ
มีสองรอบมันก็บ่เสร็จดอก
<laughs>
มีสองรอบก็ไม่เซเขาว่าอย่างนี้นะ
เอาเป็นหลอกครูเนาะ
ว้า สุดยอดนะดิคนขยันแห่งปีเลย
ใส่เสื้อลายขยันจังเลย
ไม่ต้องมาหลอกใส่หรอก มันหลายเดี๋ยวให้มันหลายใส่
เออ
จะใช้ชุดนอนครับจะใช้มันหลาย
ถูกต้องถูกต้อง แล้วเราเอาหญ้าไปให้ เจ๊ บัวบานแล้วก็ชื่นใจ
นอนตื่นก็ต้อง นอนตื่นก็ต้องมา
ทำงาน เอาไปสามมัดเลยป่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งอันนี้
มึงยัง
เบิ่งว่ามันเป็นยังเอาเอาเอา
เอาเอา เอามันขมุน
มันเป็นยังล่ะ
มันขมุนขมุนแสดงว่าแบดเบิร์ด
แบดเบิร์ดเอาเรียบร้อยครับ
เนี่ย
เอา เอายาให้ช้างหน่อยผมทำมาทั้งวันแล้ว
นั่นนั่นได้ทีเอาใหญ่เลย
เอา โบ เอาแค่สับปะรดให้มันเองให้ช้างเอง
ใช่ไหม
เอาเลย เอาอะเร็วๆนะครับเจ้าชายชุดนอน
จานเอ็ม จานเอ็ม บอกถืออีกได้ปะขัดกล้องแบดเบิร์ดให้บอกเปลี่ยนหน้าที่เลย
เออเห็นไหม เออทำบ้างแค่บ่นนั่นแหละครับ แค่ถือกล้องแค่เล็กน้อยนี่นี่เอานี่ก่อน เอายามัดเขาแจกอ่ะ ใส่เข้าไปในในนี่ก่อนพอแม่แม่แม่ผุนไหมมันมีเสียกอ่ะ รู้จักไหมมีเสียกอ่ะ โอ้ ไม่ทำไมสับปะรดปลิวไปไกลยังวะ
ฮะ สับปะรดเป็นไร
อืม
เอาเบิร์ดได้บอก
ใช่ อ่า โอ้ ตีกันแล้วครับ แป๊บนึงผมถอดไอ้นี่แป๊บนึง
นี่ค่ะ
มาดู พี่เอ็มนะครับ background ข้างหลังก็เป็นช้างทะเลาะกัน เอาน้ำเอาท่าช้างกินหมดแล้ว กวาดขี้ช้างก็พี่เอ็มเข้ามารับเหมานะครับ เป็นรายได้เสริม <laughs> คือ ดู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 เตะกันแล้วนู่นน่ะข้างหลังว่ะ ใส่กันใหญ่เลยน่ะโอ้ ดูอะอู้อะดูอะเอ้ยเอ้ยโอ้โหดูข้างหลังนะอู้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  อู้ตีกันแล้วนู่นน่ะอู้ อู้ โอ้โห ถ้าปล่อยยาวกว่านี้ก็ไม่ได้ครับงาไอ้บัวมันถึง มันข่มเหงนะแบบบังคับข่มเหงเขา ในการ อะไรนะ ในการเนี่ย เอาเป็นว่าแค่นี้ครับ เราก็จบไปเพียงเท่านี้เวลามันจะยืดเยื้อ